มีภาพต่อยกันเดือดต่อยกันนัวเลยระหว่างเจ้าของร้านชาบูกับเจ้าของลานจอดรถนะครับเข้าใจว่าจะมีการจอดรถขวางทางเข้าออกลานจอดรถนะครับก็เกิดปัญหาเนี่ยต่อยกันเดือดต่อยกันนัวอย่างที่จะเห็นในภาพในต่อไปนี้ นี่นะครับ คือภาพนี้มันไปปรากฏใน Facebook ของเจ๊ม้อยนะฮะโพสต์คลิปร้องเรียนถึงปัญหาเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเป็นหนุ่มเนี่ยเปิดธุรกิจลานจอดรถในซอยถนนรัชดาภิเษกแขวงตลาดพลูอยู่ที่ธนบุรีเนี่ยนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับเปิดร้านชาบูอยู่ตรงหัวมุม
อืม
เวลามีรถลูกค้าของลานจอดรถจะมาใช้บริการจะมาจอดทางฝั่งร้านชาบูก็จะมาจอดมอเตอร์ไซค์คือขวางทางเข้าออกซึ่งกันและกันว่าอย่างนั้น นี่นะครับโดยเฉพาะลานจอดรถเขาก็บอกว่ามีลูกค้าเนี่ยมาจอดเป็นรายเดือนเป็นรายวันต่างๆก็ว่ากันไปนะครับแต่จังหวะจะมาจอดเนี่ยมีลูกค้านะครับของร้านชาบูเนี่ยก็มาจอดรถขวางแม้กระทั่งรถของเจ้าของร้านชาบูเองก็ตามในวันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของร้านชาบูไปพูดคุยกับเจ้าของลานจอดรถ ไปคุยกันไม่ลงตัวเรื่องการจอดรถเนี่ยนะฮะขวางกันฝ่ายเจ้าของร้านชาบูก็ปรีเข้าไปต่อยจนอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บและก็เกิดเหตุชุลมุนกันฝ่ายชายเสื้อแดงที่เป็นฝ่ายของเจ้าของร้านชาบูก็ทำทีจะชักอะไรบางอย่างออกมาจากเอว
ครับ
คืออะไรก็ไม่รู้ละนะครับทำท่าจะชักมาอีกฝ่ายก็ต้องรีบกลับเพื่อความปลอดภัยเออนี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสักเกือบห้าโมงเย็นของวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาคือเดือนที่แล้วว่าอย่างนั้นทีนี้ทางฝ่ายเจ้าของร้านที่ลานจอดรถเนี่ยนะซึ่งก็เป็นผู้ร้องเรียนก็บอกว่าปัญหาหลักก็คือว่าเรื่องการจอดรถขวางทางเข้าออกวันเกิดเหตุมีรถจอดขวางจนกระทั่งลูกค้าของลานจอดรถเนี่ยเข้ามาจอดในลานจอดรถไม่ได้ว่าอย่างนั้นอ้าวนักข่าวเราคุณเบ็ตตี้ก็ลงไปไปตรวจสอบที่ยังจุดเกิดเหตุไปถามเนี่ยนายมรถีหมากชมพูอายุสี่สิบปีชายที่ถูกต่อยนะฮะเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งอยู่ในบ้านแม่ก็เดินออกไปหน้าปากซอยก็คิดว่ามีรถจะมาส่งของแต่เห็นว่ามันจอดนานเหลือเกินทีแรกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นรถของเจ้าของร้านชาบูนะนะครับพอเดินไปถึงปั๊บนี่มีคนลงมาจากรถและเขาก็ไม่รู้จักนะมาบอกว่ามึงอะไรกันนักกันหนาเนี่ยมึงเรื่องมากอะไรกันนักกันหนาด่าอะไรกันด่าทำไมนี่เขาพูดมาแบบนี้เลย แต่ตัวเองก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้ด่าเขานะบอกว่าแค่มาจอดรถขวางเนี่ยนะครับช่วยแก้ไขหน่อยได้ไหมเราก็ต้องอาศัยกันอยู่เนี่ยครับอาศัยซึ่งกันและกันว่าอย่างนั้นจู่ๆเนี่ยชายเจ้าของร้านชาบูเสื้อเขียวนะครับในภาพเนี่ยเดินออกมาจากร้านแล้วมาต่อยเขาเลยจังหวะนั้นก็มีคนขับรถมาช่วยลุมต่อยอีกหลายคนเลยก็เกิดเหตุชุลมุนนะครับมีคนมองอยู่นะแต่ว่าไม่มีใครห้ามว่าอย่างนั้นเนี่ยถูกลุมต่อยนะชายเสื้อสีฟ้าเนี่ยถูกลุมต่อยเลยด้วยคนสามคนว่าอย่างนั้นนี่นะฮะทีนี้ปัญหาเรื่องการจอดรถนี้ส่งผลกระทบให้กับลูกค้าลานจอดรถนี่มากเลยซึ่งเขาบอกว่าไอ้ลานจอดรถเขาเนี่ยนะครับเขาก็มีทั้งรายเดือนและก็รายวันเขาก็ทำมาหากินอยู่เสียค่าเช่าที่ดินทำให้เสียลูกค้าเนี่ยหลายรายนะครับลูกค้าที่จอดรถมาประจำกว่า
ครับ
ยี่สิบ ปีมาเจอแบบนี้ก็เบื่อเหมือนกันมาใช้บริการเขาก็ขาดรายได้อ้าวฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะครับ
ผมแค่บอกว่า จอดรถขวางทางเข้าออก ผมขอให้แก้ไขให้หน่อย รถมันเลี้ยวเข้าออกไม่ได้ เราต้องอาศัยกัน ผมก็บอกแค่นี้ อ่าแล้วทีนี้เจ้าของร้านเขาเดินออกมาเขาก็มาใส่ผมตามภาพ ไม่ห้ามไม่มีใครห้ามมีมีแต่เขาตะโกนเรียกผมเหมือนจะจะควักอะไรลูกค้าเข้ามาบางทีเข้ามาไม่ได้ เออผมก็เสียลูกค้า ผมทำมาหากิน ผมก็ขาดรายได้ ผมก็ต้องแจ้งทางทางเขาให้เขาแก้ไขปรับปรุงให้หน่อย ช่วยกันหน่อย ขวางทางรถเลี้ยวเข้าไม่ได้เขายัง
นี่นะครับส่วนแม่นะฮะของเจ้าของลานจอดรถเนี่ยคุณจิตติพรหมากชมพู ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องนี้นะครับเมื่อมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วนะครับพึ่งตำรวจดีกว่าว่าอย่างนั้นถ้าปล่อยไปแบบนี้เดี๋ยวมีปัญหาตามมาเอาฟังเสียงเขาหน่อยฮะแม่ของผู้เสียหายครับ
คือมันแกล้งเข้ามาขับแล้วมันคือมัน มันจะมาเอาเรื่องมาหาเรื่องเราอะพูดง่ายๆ มันจอดขวางลำเลยนะก็อยากจะฝากให้ช่วยกันดูแลหน่อยเราทำมาหากินด้วยกันว่าเวลา ลูกน้องเขาก็ไม่ใช่คนเดียวนะเวลามีรถมาจอดนะให้เขาช่วยดูแลหน่อยให้แบบให้ความร่วมมือกันเราทำมาหากินด้วยกันรถลูกค้าเขาก็มาจอดข้างในเราก็ได้ตังค์ใช่ไหม
เออนี่นะครับเออก็ก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างทำมาหากินใช่ไหม เจ้าของลานจอดรถเนี่ยก็มีพื้นที่ให้เช่าซึ่งเขาไปเช่าของอีกทีนึงนะใครจะมากินร้านชาบูก็มาจอดตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าจังหวะของร้านชาบูวันนี้คนเขาจะเข้ามาจอดฝั่งนี้มันก็เข้ามาไม่ได้ อ่าก็ต้องพึ่งตำรวจนะครับเรื่องแบบนี้
ค่ะ
อืม
อ่าเคลียร์กัน
มันถ้าดูจากตรงนี้ก็คือเสาไฟมันล้ำออกมาขวางซอยอะนะอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าอะไรมาก่อนกันนะคะแต่พอรถจะเลี้ยวซ้ายอะเลยต้องตีโค้งกว้างแล้วพอไปเจอมอเตอร์ไซค์ที่ก็จอดอยู่หน้าร้านชาบูนะไม่ได้จอดตรงตรงถนนนะคะมันก็เลยเลี้ยวไม่ได้เพราะว่ามันตีโค้งกว้างๆมากเพราะเสาไฟมันล้ำซอยมา
ครับ อืม ครับ
หนึ่งในสามเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดรถจากฝั่งนู้นเลี้ยวขวาเข้าซอยน่าจะไม่มีปัญหา
อืม
นี่แล้วถ้าเกิดยิ่งเอารถกระบะรถใหญ่มาจอดแบบนี้
เข้าไม่ได้เลย
ถึงแม้จะจอดหน้าร้านตัวเองเออใช่แต่ถ้ารถจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วอ้อมเสา
ครับ
ก็โค้งไม่พอไม่ไม่ไม่รอดอยู่ดีก็ติดอยู่ดีเลยกลายเป็นปัญหาแล้วนี่ล่าสุดก็ต่อยกันเลย
อืม ต้องไปทำเรื่องย้ายเสาไฟอะ
อืม